น่ารักมาก
ฉันว่าจะสั่งชุดนอนจากจีนมาขายอะลงทุนไม่แพงด้วย
ก็น่าสนนะ มีแต่ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ไหมฉันเองก็ชอบชุดนอนอยู่แล้วด้วยถ้าเอามาขายสักร้อยยี่สิบก็น่าจะมีกำไรอยู่นะ
เอาจริงเหรอพลอย อย่างพลอยเนี่ยนะจะมาขายของ ทุกวันนี้งานยังเยอะไม่พออีกเหรอ
ก็ไม่ได้เปิดหน้าร้านไงทำออนไลน์พอมีออเดอร์มาก็ส่ง
ทำตามกันจังเลยนะไอ้พวกขายของออนไลน์เนี่ยแล้วยิ่งชุดนอนนะ คนก็ทำกันเยอะแล้วจะไปสู้อะไรเขาได้อะ
พูดแบบนั้นได้ไงล่ะ ต้องลงมือทำก่อนถึงจะได้รู้
เอาเงินไปทิ้งแล้วสิไม่ว่าเพื่อนในเฟซฉันมีอยู่ประมาณพันคนขายของออนไลน์ไปแล้วก็เกินครึ่งอย่าหาทำเลยพลอยเอาเงินไปใช้อย่างอื่นดีกว่าเชื่อฉันสิ
โอ้โห ยังไม่ทันเริ่มพูดแบบนี้ก็ท้อเลยนะเนี่ย
พลอยอย่าไปฟังอีฟมาเลย ของแบบเนี้ยต้องลองทำด้วยตัวเองก่อน อย่าให้ใครมาตัดสินเราว่าทำไม่ได้ แล้วอีกอย่างนะ ก็รู้อยู่ว่าปากอีฟเป็นยังไง
ปากฉันมันเป็นยังไงเหรอพูดมาสิ
ก็ปากที่ชอบพูดไม่รักษาน้ำใจคนอื่นไง
ก็ฉันพูดความจริงจะได้รู้จักเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้แกอยากขายก็ขายไปสิแต่ถ้าเกิดว่าเจ๊งขึ้นมาจะมาบอกว่าฉันไม่เตือนไม่ได้นะแล้วอีกอย่างแกฟังมาเดือดมันมากอะถึงเวลามันเจ๊งขึ้นมามันไม่ได้มาช่วยรับผิดชอบด้วยนะ
มาเดี๋ยวฉันช่วยเลือกให้แล้วกัน ร้านไหนดีอ่ะ
เจ๊งขึ้นมาจะสมน้ำหน้าให้ เบื่อวะทำงานแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยวะ
มาเดือ ทำไงดีอะซวยแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอพลอย
ฉันถูกโกงอะนายหน้าคนกลางตอนเนี้ยมันปิดบัญชีหนีไปแล้ว
ฮะ ถูกโกง เท่าไหร่อ่ะ
สามพันอะ ฉันทำไงดีอะ
งั้นแจ้งความก่อนเลย เดี๋ยวหาข้อมูลให้ว่าต้องทำยังไง
แจ้งไปก็เท่านั้นแหละเงินแค่นี้เขาไม่ตามให้หรอก
นี่แกเงียบปากไปเลยนะ ไม่เห็นเหรอว่าเพื่อนกำลังเครียดอยู่อ่ะ
ฉันเตือนไปแล้วไงอยากไปเชื่อมะเดื่อเอง
ไม่ใช่แบบนั้นนะอีฟมาเดือแค่แนะนำมาแต่ฉันไม่ระวังเอง
ยังไม่ทันจะเริ่มเลยอะรอแร่ซะแล้ว
เดี๋ยวยังไงอ่ะจะช่วยดูให้นะ แต่ดูท่าแล้วอ่ะอาจจะได้คืนยากหน่อย ทีหลังอ่ะก็ต้องระวังด้วย
ก็จริงอย่างที่อีฟบอกฉันโง่เองแหละ
ไม่เอาสิอย่าโทษตัวเองเลย ฉันก็หวังว่าแกจะยังไม่ท้อนะ
ไม่หรอกแต่มันก็แค่แอบเซ็งอะ
ถือว่าเป็นค่าประสบการณ์แล้วกัน
ข้าโง่เลยสิไม่ว่า
โหยได้กำไรมาเยอะเลยอ่ะดีใจอะมาเดือ
อุ้ยเก่งมากเลยอะพลอย
ดีใจอะไรกันอะถูกหวยเหรอ
ไม่ใช่อีฟคือร้านของฉันน่ะได้กำไรแล้วนะดีใจมากเลยอ่ะกว่าจะติดตลาดทำมาเป็นเดือน
อ๋อ เรื่องแค่นี้เองเหรอ ไม่เห็นน่าภูมิใจตรงไหนเลย
เพื่อนเขาก็ขยันไหมล่ะนี่เพิ่งเปิดร้านเองนะกำไรก็ต้องสองสามพันแล้วเนี่ย
ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โมปะเนี่ย
ลูกค้าส่งสลิปมาเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะ
นี่พลอยมีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เยอะกว่าเงินเดือนอีกนะเนี่ย
อืมนี่แหละเงินที่ได้มาจากการขายของของฉัน
นี่ขายดีขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่าเชื่อ
หลักฐานชัดขนาดนี้แล้วอะเชื่อเถอะ
วันนี้ไปกินชาบูกันไหม
ไปสิไป
ไม่ไปอ่ะ ฉันจะไดเอท
ว่าว่าจะเลี้ยงซะหน่อย
ถ้างั้นไปก็ได้ โห คนเนี้ยสั่งไปขายต่อหรือไงอ่ะ สั่งไปทำไมตั้งสิบสิบชุด
คนนี้ลูกค้าประจำฉันเขาชอบสั่งไปให้หลานๆอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ แค่ขายชุดนอนจะได้เงินดีขนาดเนี้ย พลอยนี่เก่งเนาะ ทั้งสวยทั้งขยัน ใครได้เธอมาเป็นแฟนเนี่ยรักตายเลย
เอาเวลาไหนไปหาล่ะนี่ว่าจะขายกางเกงขาสั้นด้วยพวกแกว่าไงอะ
ก็น่าลองอยู่นะ แต่จะไหวเหรอชุดนอนอ่ะทำคนเดียวก็จะไม่ทันอยู่แล้ว
ของแบบนี้มันก็ต้องลองดูอ่ะตอนนี้ร้านของฉันติดอันดับหนึ่งของแอปเลยนะ
โห รวยแย่เลย แบบนี้จะเอาเงินเก็บไว้ที่ไหนหมดละเนี่ย
ได้มาก็เอาไปเก็บบ้างนะพลอยในบัญชีอ่ะ
พลอยเขาไม่พลาดหรอก เรื่องแค่เนี้ยไม่เห็นต้องมาสอนเลย
ฉันก็แค่แนะนำป่ะกลัวจะไม่มีเวลาทำคนเดียวแบบนี้อ่ะ
รู้แล้วนะฉันจัดการได้
ฉันรู้ว่าแกทำได้
ขอบคุณนะ
วันเนี้ยแต่งหน้าสวยจังเลยนะพลอย
เอาเลิกเอาชัยหน่อยอะแก
แกหน้าตาดีอยู่แล้ว แต่งยังไงก็สวย
ปากหวานแบบเนี้ยเที่ยงนี้อยากกินอะไรอะ
แหม รู้ใจจังเลยนะ
เอออีฟฉันว่าจะลาออกจากงานไปขยายร้านเต็มตัวดีไหม
จะเอาแบบนั้นจริงๆหรอ ฉันว่าทำคู่กับงานประจำดีกว่าไหมอ่ะ มั่นคงด้วยนะ
นี่เพื่อนเขาจะทำมาหากินจะไปขัดทำไม
ฉันก็แค่แนะนำเฉยๆไหม อยู่ๆจะมาทิ้งงานประจำไปเลยอ่ะ มันเสี่ยงเกินไปนะ แล้วแน่ใจได้ยังไงว่าจะอยู่ในตลาดนั้นได้นาน บางอย่างมันก็มาพร้อมกับกระแสนะ
ฉันว่าฉันจัดการได้นะ สี่เดือนที่ผ่านมาก็ขายดีตลอด
ใช่ไหมล่ะ มันเดือชอบขัดตลอด
ก็เพราะว่าฉันเป็นห่วงเพื่อนไง พลอยลาออกจากงานอ่ะ มีเงินสำรองไว้สำหรับหกเดือนแล้วเหรอ
ก็พลอยเขาหาเงินได้เยอะอยู่แล้วนี่ไม่ต้องสำรองอะไรหรอกอีกอย่างหนึ่งธุรกิจก็ปังเห็นเห็นกันอยู่อะ
เนาะ ฉันขายของเดือนนึงอ่ะได้เงินเยอะกว่าเงินเดือนประจำอีก ตอนแรกสนับสนุนไม่ใช่หรอ ทำไมตอนนี้ไม่เห็นด้วยแล้วล่ะ
ฉันก็แค่เป็นห่วง กลัวคิดการใหญ่ไปอ่ะ บางอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้
เอาหน้าทำทำไปเถอะนี่ไม่ตั้งใจทำยังขนาดเนี้ยถ้าออกไปทำเต็มตัวรุ่งแน่ ไงจะพลอยวันเนี้ยจะเลี้ยงอะไรพวกฉันดีล่ะ
ออกจากงานมาขายของเองอ่ะ เป็นไงบ้าง ติดปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็นี่แหละ ฉันถึงเรียกพวกแกมา ก้อยของล็อตล่าสุดอ่ะ มันค้างสต็อกเยอะมากเลย มันมีร้านมาขายใหม่ ตัดราคาฉันไปหมด ยอดขายก็ลดลงไปเยอะมาก ทำโปรอะไรออกมาก็สู้มันไม่ได้
แย่มากเลยเหรอ แล้วของอย่างอื่นล่ะ
คือมันก็ขายได้แหละ แต่เงินที่ฉันมีอ่ะ เอาไปลงทุนกับของใหม่หมดแล้ว พอขายไม่ได้ ทุนก็เลยจมอ่ะ
แล้วอยากโง่ไปซื้อมาทำไมล่ะทำไมถึงไม่ศึกษาตลาดให้มันดีก่อนเจ๊งแน่ทีเนี้ย
นี่ มันไม่ใช่เพราะเธอเหรอ ที่ยุให้พลอยทำอะไรพวกเนี้ย
อย่ามาโทษฉันนะรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองสมน้ำหน้า
นี่ไม่ได้เรียกให้มาซ้ำเติมนะ ฉันอยากได้คำปรึกษา
อ๋อก็คือเธอชวนฉันมานั่งฟังความล้มเหลวของตัวเองอะเหรอตลกอะงั้นฉันขอตัวนะเพราะว่ามันทั้งเสียเวลาแล้วก็เสียอารมณ์นึกว่าจะมาชวนกินอะไรแพงๆ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันลงไป
นี่จะไปไหนอะดูรีบจัง
พลอยมาหาฉันข้างล่างอ่ะ ว่าจะช่วยให้ดูของที่เอามาขายหน่อย
นี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอฉันว่านะเธอเตรียมไปหาตำแหน่งใหม่ให้พลอยกลับมาทำที่ออฟฟิศดีกว่ามั้งดูท่าจะไปทางนั้นไม่รุ่งอะ
แกนี่มันยังไงเนี่ย เพื่อนเจอปัญหาทั้งที ไม่ช่วยแล้วยังจะมาซ้ำเติมอีก
แล้วฉันจะต้องไปช่วยอะไรอ่ะไม่ใช่หน้าที่ของฉัน
พลอยบอกฉันว่าตั้งแต่เกิดเรื่องอ่ะ แกก็หายเงียบไปเลยนะ
ฉันก็มีธุระของฉันไม่ว่างตอบหรอก อีกอย่างนะแกจะไปช่วยทำไมอ่ะ อยากโง่เองก็ให้จัดการเองดิ
ก็เพราะว่าพลอยเป็นเพื่อนฉันไง
<laughs> จ้า งั้นก็เชิญพยายามกันต่อไปนะ
เนี่ยแกลองเข้าไปขายในกลุ่มนี้ดู ฉันเห็นคนซื้อกันเพียบเลยนะเออแล้ววันอาทิตย์อ่ะก็ไปขายตลาดนัดคนเดิน เดี๋ยวฉันไปช่วยก็ได้
ฉันขอโทษนะ ที่ตอนนั้นไม่ได้สนคำแกอะมัวแต่ไปหลงคำยอของอีฟ แล้วดูสิ ตอนนี้หายเงียบไปเลย
เรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว ช่างมันเถอะ คิดเรื่องของตัวเองดีกว่า
ฉันสัญญานะ ถ้าคราวหน้ากลับไปตั้งตัวได้ ฉันจะไม่ลืมแกเลย
มา เรามาสู้กันอีกสักครั้ง เสื้อผ้าสวยๆราคาถูกๆนะคะ เข้ามาเลือกกันก่อนได้เลยจ้า
เสื้อตัวละแปดสิบชุดเดย์สองตัวร้อยห้าสิบช้าหมดอดนะจ๊ะ
อุ้ยแป้งไปดูกันเถอะ
นี่บางนาไปเลือกเสื้อกัน
อุ้ยตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย
มาเดือได้มาตั้ง สองพัน กว่าบาทเนี่ยนี่ยังขายไม่หมดเลยนะ ถือว่าได้ทุนคืนมาบ้างก็ดีเนาะ
ดีใจด้วยนะพลอย ทีหลังก็ทำแบบที่ฉันบอกรู้ไหม ปากอะต้องเรียกลูกค้าดังๆ ส่วนของที่ตกรุ่นอะก็ต้องรีบเซลล์นะ จะได้ขายหมดไวๆ ก็ได้ทุนคืนมาบ้างนั่นแหละ ของพวกเนี้ยมาไวไปไว
เข้าใจแล้วจ้ะ ขอบคุณนะแก
ค่ะ งั้นเดี๋ยวจ่ายขั้นต่ำให้ก่อนนะคะ ค่ะ
จริงเหรอพลอย ระบายของออกหมดแล้ว ของใหม่ก็ขายได้เป็นแสนเลยเหรอ ได้ ว่าแต่เจอกันที่ไหนอะ ฮะ ภัตตาคารจีนเลยเหรอ เวอร์ไปป่ะเนี่ย โอเคโอเคเจอกันจ้ะ
คุยกับพลอยเหรอ ฉันเห็นช่วงนี้พลอยเหมือนจะขายของดีอีกแล้วอ่ะ
ใช่จ้าพลอยอะตั้งตัวได้แล้ว ผ่านไปได้ด้วยดีทุกอย่างเลย ยอดขายวันหนึ่งอะได้เป็นหมื่นเลย เห็นว่าเพิ่งสรุปยอดรายอาทิตย์ไปอะได้เป็นแสนเลยนะ วันนี้พลอยจะพาฉันไปเลี้ยงข้าวอะแต่งหน้าสวยๆดีกว่า
พลอยเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเลย
แล้วมาหาฉันถึงนี่มีอะไรหรอ
ก็มาหาเฉยๆอะแหละก่อนหน้านี้เห็นพลอยยุ่งๆก็เลยไม่ได้ทักไปกลัวจะรบกวนอะ
อ๋อ คือพอดีฉันนัดกับมะเดื่อไว้อะว่าจะไปข้างนอกกัน
มาเดือบอกแล้วฉันก็เลยขับรถมารับเธอไงให้ไปส่งไหม
แหม ถึงว่าวันนี้กลับมาก่อน ที่แท้ก็มาหาพลอยเองสินะ ว่าแต่เธอมาที่นี่ทำไมหรอ
ฉันก็มาหาเพื่อนของฉันมีอะไรไหม
อ๋อ ที่นี่เห็นพลอยเป็นเพื่อนแล้วเหรอ ก่อนหน้านี้ที่พลอยเจอปัญหา หายหัวไปไหนมาล่ะ
นั่นสิ ตอนฉันมีปัญหา อีฟหายไปไหนซะล่ะ
ก็ฉันกลับมาแล้วนี่ไง
พลอย ข้างหน้ามีคนกี่คนกันนะ ฉันเห็นคนคนหนึ่งที่จ้องจะซ้ำเติมเพื่อนในวันที่เพื่อนล้ม กับอีกคนหนึ่งที่คอยอวยเพื่อนจนแทบจะเลียในวันที่เพื่อนได้ดี
อ้าวเหรอ ฉันเห็นแค่อีฟคนเดียวนะตอนเนี้ย
นั่นแหละ คนเดียวกันเลย
นี่พวกเธอด่าฉันเหรอ
เออ เพื่อนแบบแกมันคบไม่ได้ เปลี่ยนสีเก่งเป็นร้อยๆเฉดยิ่งกว่ากิ้งก่าอีก ทุเรศสิ้นดี
อีฟ ฉันรู้นะว่าเธอกลับมาหาฉันเพราะอะไรอ่ะ เพราะฉันได้ดีใช่ไหม คนอย่างเธออะไม่ควรเป็นเพื่อนใครหรอก
พลอยนี่ฉันเป็นเพื่อนเธอนะทำไมต้องว่ากันแรงขนาดนี้ด้วย หรือว่ามาเดือเธอใส่ร้ายอะไรฉันให้พลอยฟัง
ไม่มีใครใส่ร้ายทั้งนั้นแหละ สิ่งที่แกทำอ่ะมันก็แสดงให้เห็นอยู่แล้ว พอเธอะอีฟ ฉันไม่อยากรู้สึกไม่ดีกับการมีเพื่อนแย่ๆแบบนี้อีกแล้วอ่ะ ฉันมีเพื่อนดีๆแบบมะเดื่อคนเดียวก็พอ
เอองั้นก็เชิญคบกันตามสบายเหอะเพราะเพื่อนโง่ๆแบบพวกแกฉันไม่มีก็ได้
ไม่มีพวกฉัน ก็ไม่มีใครคบแกแล้ว หัดรู้ตัวเองไว้บ้างเหอะ
ไม่ต้องสารแหน่ คนอย่างฉันน่ะนะจะหาใครเป็นเพื่อนก็ได้
ถ้าไปหาในหลุมอ่ะก็คงจะได้ ออกจากบ้านฉันไปได้แล้ว ไปสิ เน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณแล้วกันเนาะ มีเพื่อนแบบแกคนเดียวฉันก็สบายใจแล้ว